I wasn't waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Gundam นะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับตัวของซีรีส์ Double O เช่นเดิม แต่ทว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปตัวของซีรีส์ Double O คลิปสุดท้ายนะครับผมในปีนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าจะไม่ทำต่อนะ เดี๋ยวปีหน้าก็จะมากันต่อนะครับผม แต่ว่าปีนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับตัวของ Double O Quanta Full Saber ครับผม Double O Quanta Full Saber เนี่ย มันคือ Double O Quanta เวอร์ชั่นต่อสู้เต็มรูปแบบนั่นเองครับผมที่ทาง Celestial Being นั้นได้มีการคิดค้นขึ้นมา โดยคนที่เป็นริเริ่มหัวใจสำคัญเลยก็คือเวด้านั่นเองครับผมไม่ใช่เอียนนะครับรอบนี้แต่เวด้าเขาเป็นคนคิดครับผม ซึ่งตัวของเวด้าเนี่ยหลังจากที่ร่วงรู้ว่ามันมีเอลอยู่นะครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่เฮ้ยอันตรายว่ะเวด้ากูระแวงไว้ก่อนเลยนะครับผมในจังหวะนี้ ซึ่งเวด้าเนี่ยเขาได้ระแวงตัวของเอลนะครับผมแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยศักยภาพในการต่อสู้ของพวกเราเนี่ยมันยังมีน้อยอยู่ ก็เลยได้ทำการสร้างตัวของ Double O Quanta Full Saber ขึ้นมานั่นเองครับผม โดยตัวของ Quanta Full Saber นั้นจะเป็นการนำ part ที่ชื่อว่า Full Saber Unit ครับผมติดตั้งเข้ากับตัวของ Double O Quanta นั่นเอง โดย part ของ Full Saber Unit จะเป็น part ที่ใช้ในการรบเต็มรูปแบบของตัว Double O Quanta นั่นเองครับผม แต่ถ้าว่าในซีรีส์ของตัว The Movie เนี่ยเราเห็นว่าตัวของเซซึนะนั้นไม่ได้ใช้ตัวของ Full Saber นะครับผมแต่ว่านำตัวของ Double O Quanta ธรรมดาไปซะอย่างนั้นทำไมถึงไม่ได้นำตัวนี้ไปนะครับผมทั้งที่เวด้าเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมันอันตรายนะเว้ยเอลอะก็นะครับผมเรียกว่าเป็นการขัดเวด้านั่นเองครับผมก็นะเซซึนะเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยเราไปเพื่ออะไร เราไปเพื่อต่อรองว่ะเราไปเพื่อต่อรองเราไปเพื่อคุยกับเอลเราไม่ได้จะไปสู้กับเอลสักหน่อยนึงการที่ติดอาวุธเข้าไปในตัวของ Double O Quanta ก็คือ part Full Saber นั้นมันคือการบ่งบอกว่ากูไม่ได้จะไปคุยแต่กูจะไปฆ่ามึงต่างหากนั่นเองครับผมมันดูขัดกับหลักการที่เราจะไปสื่อสารนั่นเองครับผมเฮ้ยเราจะไปอย่างสันติเราก็ไม่ต้องพกอาวุธไปถูกต้องไหมครับผมจังหวะนี้นี่ขอโลกสวยไว้ก่อนเลยนะครับผมแต่ถ้าเรามานั่งคิดเล่นๆดูดีๆนะครับผมก็คือว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติด part Full Saber ไปนะครับผมตัวของ Double O Quanta ก็มีอาวุธติดตั้งอยู่ในตัวของมันถึง 8 ชิ้นแล้วนะครับผมเรามาพูดถึงอาวุธ 8 ชิ้นของมันกันดีกว่าอันดับแรกเลยก็คือ GN Sword Fight ครับผมเป็นดาบที่เปลี่ยนเป็นปืนได้อีก 7 ชิ้นที่เหลืออยู่ที่ไหล่ซ้ายครับผมก็คือบิด 6 ตัวพร้อมกับปืนนั่นเองครับผมอีก 1 กระบอกที่ติดตั้งอยู่ที่ตัวเก็บบิดนั่นเองครับผมมึงพกไป 8 ชิ้นแล้วนะเว้ยเฮ้ย <laughs> Full Saber เนี่ยมันจะมีอาวุธติดตั้งอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะครับผมแหม มันไม่ต่างกันเลยว่ะ <laughs> 8 บวก 4 เนี่ย ก็นะโอเค มันอยากจะโลกสวยก็เอาไว้ค่อยว่ากันแล้วกัน ไปต่อกันดีกว่า ตัวของ Full Saber Part นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งอาวุธอยู่ 2 อันด้วยกันนะครับผม อาวุธตัวแรกเลยก็คือ GN Sword 4 ครับผม เป็นตัวของดาบเล่มใหญ่ แล้วก็อาวุธที่ 2 ก็คือ GN Gun Blade ครับผม เป็นอาวุธชนิดเล็ก ก็คือปืนดาบนะครับผมติดตั้งพร้อมกันกับตัวของ GN Sword 4 อยู่อีก 3 อันด้วยกันครับผม รวมทั้งหมดคืออาวุธ 4 อันครับผม แล้วก็เราจะเห็นว่าตัวของมันเนี่ยจะมีการต่อพ่วงนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นดาบง่อยๆนะครับผมแต่ว่าจะมีการต่อพ่วงเข้าไปอยู่ที่ไหล่ทางด้านขวาของตัว Mobile Suit นะครับผมซึ่งจะคล้ายคลึงกันกับตัวของ Double O Raiser เลย ในส่วนนี้เนี่ยมันมีประเด็นด้วยนะครับผมก็คือว่ามันไม่ได้แค่ติดไปง่อยๆธรรมดานะครับผมแต่ทว่ามันติดเพื่อสร้างความสมดุลให้กับตัวของ Double O Quanta นั่นเองครับผมเนื่องจากว่า Double O Quanta แบบปกติเนี่ยมันมีการติดตั้งไหล่ซ้ายไว้ใช่ไหมครับผมแล้วไหล่ขวามันไม่มีครับผมมันจะไม่มีความสมดุลในการรบเลย แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อการรบใช่ไหมครับผมมันจะเป็นจะต้องมีความสมดุลนั่นเองครับผมจึงได้ต้องมีการติดตั้งในส่วนที่เป็นไหล่ขวาลงไปนั่นเองครับผมแล้วก็ตัวของอาวุธนั่นเอง ต่อมาก็คือในส่วนของกลางหลังนั่นเองครับผมเราจะสังเกตเห็นว่าตัวของ Double O Quanta ตัวนี้เนี่ยด้านหลังมันเปลี่ยนไปนั่นเองครับผมตัวของ Double O Quanta เนี่ยจะมี GN Drive อยู่ 2 ตัว ตัวแรกติดตั้งอยู่ที่กลางหลังตัวที่ 2 นั้นติดตั้งอยู่ที่โล่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมแต่ถ้าว่าตัวของ GN Drive ที่กลางหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับผมให้กลายเป็นแบบกรวยนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนไปในรูปแบบของกรวยนี้มันก็มีประเด็นนะครับผมก็คือว่าไอตัวที่เป็นกรวยกลางหลังนะครับผมมันคือ Raiser System ครับผม Raiser System ติดตั้งอยู่ที่ O Raiser มีหน้าที่ในการที่ทำให้ระบบ Twin Drive นั้นมันเสถียรนั่นเองครับผมแล้วเอามาติดตั้งให้กับตัวนี้เนี่ยเพื่อทำให้ Twin Drive นั้นมันเสถียรยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวของ Double O Quanta Full Saber นั่นเอง แต่ถ้าว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้นำมาใช้งานนะครับผมเพราะว่าตัวของ Double O Quanta เนี่ยระบบ Twin Drive มันเสถียรอยู่แล้วนั่นเองครับผมจึงไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งตัวนี้ลงไป อีกทั้งเซซึนะเนี่ยเห็นว่ามันไม่จำเป็นเลยนะครับผมที่จะต้องติดตั้งอาวุธนี้ไปเพื่อต่อสู้กับเอลนั่นเองครับผมก็เลยยกเลิกการใช้งานไปเพียงแค่ตัวของ Double O Quanta เท่านั้นครับผมในส่วนของ Full Saber เนี่ยทางเวด้านะครับผมได้มีการ simulator มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าให้มันสามารถต่อสู้กับเอลได้นั่นเองเวด้าเนี่ยเห็นว่าเอลมันเป็นภัยอันตรายครับผมจึงได้ทำ Full Saber ขึ้นมาในการรบแต่ถ้าว่าการทำ Full Saber ขึ้นมาในการรบเนี่ยเป็นเพียงแค่ simulator เท่านั้นนะครับผมแล้วก็การจำลองการรบกับเอลเนี่ยเป็นการจำลองเบื้องต้นตอนที่เพิ่งรู้จักเอลเท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้รู้จักเอลอย่างถ่องแท้เลยนั่นเองว่าเอลมันไม่ได้เป็นภัยนะครับผมเวด้าเขามองอันตรายไว้ก่อนเลยนั่นเองครับผมแล้วก็ part นี้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็น simulator เนี่ยแต่ว่ามีการอนุมัติสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าเวด้าแม่งโคตรกลัวเอลเลยนะครับผมแหมอนุมัติสร้างอย่างรวดเร็วเลย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานนะครับผมแล้วมันสร้างตอนไหน มันสร้างตอนที่รู้จักเอลครั้งแรกเลยครับผมตอนที่ไอ้พวกกองทัพโลกเนี่ยไปต่อสู้กับเอลนั่นเองครับผมแล้วก็โดนถล่มยับมา ซึ่งระยะเวลาตอนที่เอลเนี่ยมาถึงโลกนะครับผมจะมีระยะเวลาอยู่ทั้งหมดก็คือ 95 วันด้วยกัน หรือว่า 3 เดือนนั่นเองครับผมระยะเวลา 3 เดือนก่อนที่เอลจะมาถึงโลกนี่แหละครับผมเป็นระยะเวลาที่มีการสร้าง part ของ Full Saber ขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับผมอย่างที่บอกไว้ว่าซึซึนะเนี่ยกูมาอย่างสันติเว้ยกูไม่ต้องติดตั้งอาวุธไปนะครับผมโอเค ก็เนื้อหาของมันเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับผมที่ซึซึนะเนี่ยเลือกที่จะไม่ใช้งาน part นี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะถูกสร้างมาแล้วก็ตามนะครับผมก็อย่างว่าแหละนะ มึงเนี่ยมีอาวุธเพิ่มขึ้นมาแค่ 4 ชิ้นเอง มันไม่น่าจะหนักหนาอะไรหรอกนะเว้ย แล้วก็ระบบ Twin Drive เนี่ยมันเสถียรขึ้นด้วยนะ มันน่าจะเป็นข้อดีแท้ๆ แต่ก็ไม่ได้เอาไปใช้นะครับผมไม่มันดีอยู่แล้วเออ Double O Quanta มันดีอยู่แล้วเว้ย ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ แม้ถ้าเกิดว่าน้องของ Black Panther มานี่คงบอกอาวุธที่มันดีอยู่แล้วไม่ใช่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้นะเว้ย <laughs> คงมาสวนตรงนี้เลยนะครับผมในจุดๆนี้ โอเค ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมในส่วนที่เป็นเนื้อหาเราก็มาต่อกันที่ตัวของอาวุธนะครับผมก็คือตัวของ Full Saber ที่มีการติดตั้งอาวุธลงไป 2 รูปแบบนะครับผมก็คืออันดับแรกเลยเราจะมาขอพูดถึงตัวของ GN Gunblade ก่อนนะครับผม GN Gunblade ก็คืออาวุธปืนพกนะครับผมที่มีการติดตั้งลงไปอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันครับผมโดยตัวของปืนพกนี้เนี่ยจะมีอยู่ 3 โหมดด้วยกันโหมดดาบโหมดปืน แล้วก็โหมดบูมแมลงครับผมต่อมาก็คือตัวของอาวุธหลักของมันก็คือ GN Sword 4 นั่นเองครับผม GN Sword 4 เนี่ยก็จะมีการแบ่งโหมดเช่นเดียวกันครับผมทั้งหมด 6 โหมดด้วยกัน มึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> อย่างที่บอกออกแบบมาเพื่อการรบโดยเฉพาะเลยนะครับผมต้องมี option ในการต่อสู้เนี่ยเยอะพอสมควรครับผม 6 โหมดด้วยกันเลยนะเว้ยเฮ้ยโดยโหมดแรกนะครับผมก็คือ Saber Mode ครับผม Saber Mode ก็คือโหมดที่เป็นดาบแบบปกตินั่นเองครับผมแต่ถ้าว่าดาบแบบปกตินี้จะไม่ได้ติดตั้งตัวของ GN Gunblade เอาไว้นะครับผมมีแค่ตัวของดาบเดี่ยวๆเลยนั่นเอง ต่อมาคือโหมดที่ 2 ครับผมโหมด Full Saber ก็จะติดตั้ง Gunblade ลงไปนั่นเองครับผมก็จะมีอยู่แค่นี้ ต่อมาครับผมคือโหมดที่ 3 โหมดที่ 3 ก็คือ GN Kata Mode ครับผมเป็นโหมดที่หยิบใบมีดตรงปลายนั่นเองครับผมตรงปลายก็ถอดได้ครับผมหยิบใบมีดตรงปลายออกมาใช้งานอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเอง ต่อมาครับผมคือโหมดที่4 Rifle Mode Rifle Mode เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นโหมด 1 กับโหมด 2 ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็น 4 กับ 5 ไปพร้อมกันเลย โดย Rifle Mode โหมดแรกเนี่ยจะนำตัวของปลายดาบนะครับผมก็คือตัวของ GN Kata เนี่ยมาประกอบเข้ากับตัวของ GN Gunblade นะครับผมโดยตัวของปลายดาบเนี่ยจะไว้ด้านหน้านะครับผมก็คือเอาตัวคมเนี่ยไปไว้ด้านหน้านั่นเองครับผมต่อมาก็คือ Rifle Mode โหมดที่ 2 จะเอาตัวของปลายดาบนะครับผมไปไว้ด้านหลังครับผมมึงสลับกันอย่างนี้เลยโอเค มึงแค่เปลี่ยนตำแหน่งของปลายดาบจากด้านหน้าไปไว้ด้านหลัง ก็กลายเป็นอีกโหมดหนึ่งได้นะครับผม ซึ่งมีความแตกต่างกันอยู่นะครับผมก็คือตอนที่เอาตัวของปลายดาบไปไว้ด้านหน้าเนี่ยจะยิงเป็นแบบไรเฟิลปกติครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวของปลายดาบเนี่ยไปไว้ด้านหลังนะครับผม ก็จะกลายเป็นการยิงแบบค้างนั่นเองครับผมก็คือยิงไปเป็น burst mode เลยนั่นเอง ต่อมาครับผมโหมดที่ 6 โหมดที่ 6 ก็คือ GN Launcher Mode ครับผม เป็นโหมดที่ประกอบทุกอาวุธเข้าด้วยกันเหมือนกับ Full Saber แต่ทว่าใช้ในรูปแบบของการยิงเป็นปืนออกไปนั่นเองครับผม นั่นคือโหมดที่ 6 เรียกได้ว่า Full Saber นี่คือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมแหม โหมดนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับเอเลี่ยนอย่างเอลนะครับผมไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในการรบกับคนอื่นๆ แต่เพื่อต่อสู้กับเอลโดยเฉพาะเลยนั่นเองครับผม เรียกว่า option มึงเนี่ยเยอะชิบหายอ่ะเยอะแบบว่าเยอะยิ่งกว่าตอนสู้สงครามเมื่อ 5 ปีก่อน หรือว่า 7 ปีก่อนถ้านับจากตัวซีรีส์ movie นะครับผมซะอีก มึงเยอะโคตรๆเลย เรียกว่าเป็นการบ่งบอกเลยว่าเวด้าแม่งโคตรกลัว <laughs> กลัวสุดกลัว กลัวเอลสุดๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร โอเค ก็นะเอลเนี่ยถ้ามองภายนอกมันก็น่ากลัวจริงๆนั่นแหละครับผมเพราะว่าแค่ไปแตะเนี่ยก็หลอมรวมคนทั้งคนได้อะเนาะมันน่ากลัวจริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามองที่ภายนอกอะนะ <laughs> แต่ภายในเอลกูเป็นคนดีกูเป็นคนดีนะครับผมในส่วนนี้โอเค ก็จะผ่านไปเพียงเท่านี้นะครับผมกับตัวของ Double O Quanta Full Saber นะครับผม แต่ถ้าว่าในเวอร์ชั่นของเกมเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวของ Quanta Full Saber เนี่ย ตอนที่เปิดระบบ Transom ขึ้นมานะครับผม เราจะเห็นว่าตัวของมันเนี่ย เปลี่ยนออร่าให้กลายเป็นสีเขียวอยู่ด้วยพอสมควรนะครับผม ซึ่งตัวตอนที่เป็นออร่าสีเขียวเนี่ย มันคือตัวของ Quantum Burst Mode นะครับผม แต่ถ้าว่าตัวของ Double O Quanta Full Saber เนี่ยยังไม่ได้เปิดควอนตัมเลยนะเว้ย มันกลับกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีเขียวนะครับผมในเวอร์ชันของเกม มันมีความเป็นไปได้สูงว่านั่นคือระบบ Twin Drive ที่เสถียรนะครับผมจากตัวของ O Riser นั่นเอง Riser System ที่มีการติดตั้งอยู่ที่ตัวของ Full Saber นั่นเองครับผม นี่ก็เป็นแค่การมโนนะครับผมในช่วงตอนสุดท้ายเท่านั้น เพราะมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาตอบโจทย์ได้เลยว่า Transom มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ยังไงทั้งๆที่ไม่ได้เข้าสู่ Burst Mode นะครับผม โอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。